สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับ เอ เอ็ม บี Thailand ฮโยฮโยเหมือนเดิมเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยมาเล่นเกมอันขีตะแคะนะครับผมนะ โดนไปเยอะครับผม <coughs> โอ้ยมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยตื่นแล้วครับผมฟื้นแล้วนะครับผมนะ เสียตังค์แถมเขากระบูดเนาะครับเนาะเมื่อคืนนี่นะครับผมโอ้ยปวดหัวกับชีวิตเจ้าของเนาะครับเนาะ <laughs> เขาเรียกว่าเสียเป็นแสนอะไรวะเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับนะครับผมนะ <laughs> โอ้ยเรียบร้อยครับผม สีแก่ๆครับผมสีแก่ๆเลยเนาะครับเนาะโอ้ย แถม เสียจนหน้ามืดตามัวนะครับผมนะเดินไปกินเขาเขาก็บูดอีกนะครับโอ้ยชีวิต ไปตาไปออกสกูปชีวิตอยู่ดอกนะครับผมจักเสีย เอาแม่ยิเบิดอีกแล้วตีเดียวนี่ห่วย อย่างวะ ก็ไล่กันสดๆไอ้ไล่สดกันเล่นๆซื้อๆนะครับผมนะ เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยเขาโบนัสเบ็ดหนึ่งร้อยครับผมไปลุยกันเลยครับผมมา ขอคืนเนี่ยเถอะเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับนะครับผมนะ <laughs> ขี่ให้อีหลีวะ สวยงามเนาะครับเนาะคอมโบไปครับผม อืม สวย ไปเรื่อยๆครับผม สะอื้นครับผมสะอื้นครับผมเอาเก็บเชือกครับผมสวยเป็นสวย เอามาแล้วครับพี่น้องเอ้ยวายแตกคู่ครับผมเอาแล้วไงวายแตกคู่จังหวะนี้นะครับผมนะ วายแตกคู่ว่ายังไง วายเต็มเชือกครับผม เอาแล้วไงแค่รอบแรกเลยเนี่ยพี่น้องแค่รอบแรกเลยเนี่ยโบนัสแตกครับผม แค่รอบแรกก็โบนัสแตกแล้วนะครับเต็มเชือกอีกครับผม แค่โบนัสรอบแรกเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ยสิบห้าสปินอันนี้แค่รอบแรกเลยเนี่ยเจ็ดพันครับพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยครับผม อ่าขอคืนเนี่ยนะครับผมนะ เดี๋ยวตังไปซื้อเขานะครับ <laughs> เขาบูทนะครับเนาะ แต่ละตัวเจ้าของอีหลีเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเรื่อยๆครับพี่น้องอืม เสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับนะครับผมนะ <laughs> เอาว้าวรัวๆเลยบาทที่นี่อย่าบอกว่าได้เท่านั้นเด้อ สวยเด้อเต็มเคียงครับผมไม่ว่าอะไรมาก็เต็มเคียงนะครับผมนะไม่ว่าดอกน้อยดอกใหญ่ก็เต็มเคียงเบิดนะครับ เอาพอคูณเรามันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ไงครับผม เก้าพันหกไปแล้วครับพี่น้องเอ้ย เก้าพันหกไปแล้วนะครับผมนะ ว้าวละ เอาละ เอาละบาทที่นี่เซ็ตเทเซ็ตเท เซ็ตเก๋เก๋เท โอ้ยฮ้อนหลายครับพี่น้องเอ้ย นอนบ่ได้ครับผม ตื่นขึ้นมานะครับผมนะโงกเงกโงกเงกขึ้นมาเนาะครับเนาะฮ้อนหลายครับผมพอปันอยู่ในเตาอบนะครับผมนะเปิดพัดลมตัวเดียวนะครับ เหมียนเหมียนเอียงอะเหมียนเปิดไฟใส่เฮานะครับผมนะเปิดพัดลมได้ก็คือเก่าครับผมลมมันออกมามันฮ้อนเป็ดเลยนะครับผม ฮ้อนอีหลีครับผม อุ้ยสองสามมือมานี่เอาอีหลีครับพี่น้องเอ้ย ลมก็บ่มีแหมเอาคักเอาเนี่ยเนาะครับเนาะ เนาะตอนนี้ก็แตกหมื่นไปแล้วเนาะครับผมนะมันจะจื้อเป็นได ฟาดข่อยไปดีหลายเมื่อคืน <laughs> มันจะจื้อ โอเคครับผมเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยจบเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยครับผมเน้นๆไปหนึ่งทีนะครับโบนัสแตกครับผมพอพอเซาเลยครับ เอา อย่าบอกมีตัวอัพเติบเกียครับผมมีตัวอีกครับพี่น้องเอ้ยมีตัวอีกครับผมเอาเตะ <laughs> ว่าสิกดไอ้หยุดบ่ทันเนี่ยเนี่ยโอ้ตัวทีตัวทีกดหยุดบ่ทันนะครับผมนะบางทีมันเข้าก็ต้องขออภัยนะครับผมนะผม มันเบรกบ่อยู่อีหลีอะครับพี่น้องเมื่อกี้ว่าจะกดหยุดนะครับผมนะ มันดันไหลอีกนะครับพันหาครับพี่น้อง <laughs> จบหมื่นสี่ครับบาทที่นี่ <laughs> ไฟบาทที่นี่เลิกได้แล้วครับผมพี่น้องเอ้ย ก็ขอตอดตอดแตดแตดคืนก่อนนะครับผมนะเมื่อคืนนี่หมดไปเป็นแสนนะครับผมนะผมบอกเลยหมดไปเป็นแสนนะครับ <laughs> หมดเป็นแสนแขนไม่ได้จับนะครับไปไปปั้นโลมามาตามสเต็ปเฮาคือเก่าเนาะครับเนาะอากาศมันร้อนครับพี่น้องไปไปไป